สำหรับมื้อวานนี้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกะมีคิวการคิวงานทำการแสดงพี่น้องมื้อนี้กะมีคิวการคิวงานทำการแสดงคือเก่านะคะก่อนอื่นกะสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะว่าได้มีการออกมาโพสต์ส่งงานว่าจังไดนะคะเมื่อ สิบหก ชั่วโมงที่ผ่านมาพี่น้องนะคะสำหรับ Facebook อุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงนะคะได้มีการออกมาโพสต์ส่งงานนะคะว่าส่งงานวันนี้ขอบพระคุณที่เอ็นดูหลาฮักแพงหลาตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้พ่อพ่อแม่แม่ก็ยังฮักแพงหลาอยู่ตลอดมื้อนี้พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจหลาหลายอีหลีจ้าขอบพระคุณที่บ่ถิ่มบ่ป๋าหลามื้อนี้หลามีความสุขอีหลีจ้าขอบพระคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลาขอบพระคุณโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่สนับสนุนหลาขอบพระคุณพ่อโจแม่นุชย่าสุภาพลุงอำนาจวงสาวน้อยที่มอบโอกาสให้หลาขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ฮักแพงหลาเด้อจ้านะคะแล้วก็ ลงท้ายด้วยอีหลาฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้าพี่น้องนะคะแล้วก็น้องได้มีการลงรูปมาลัยเหมือนเดิมพี่น้องนะคะได้มาลัยทุกมื้ออีหลีนะคะแล้วนะคะสำหรับมาลัยพวงหนึ่งที่เห็นแล้วสะดุดตามากๆพี่น้องนะคะเป็นมาลัยยืนหนึ่งพี่น้องนะคะสำหรับเพลงอ่าสำหรับเพลงที่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะได้มีการ featuring กับทางด้านแม่จินตลาพูนลาภที่ติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงพี่น้องกะถือว่าบ่ธรรมดาอีหลีนะคะแล้วก็พี่น้องสำหรับในวันนี้นะคะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีคิวการคิวงานทำการแสดงอยู่ไสนะคะมื้อนี้นะคะน้องอุ๋งอิ๋งได้มีการออกมาโพสต์เองเลยพี่น้องนะคะซึ่งนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันมานานมากแล้วที่อุ๋งอิ๋งไม่ได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้นะคะส่วนมากใน Facebook น้องก็สิมีตั้งแต่โพสต์ส่งงานเนาะพี่น้องแล้วก็สิมีการแชร์นะคะแชร์เพลงให้สำหรับผู้นั้นให้ผู้นั้นผู้นี้แน่นะคะแล้วก็มีตั้งแต่โพสต์ส่งงานของเจ้าของนะคะยากมากที่อุ๋งอิ๋งนะคะจะมีการออกมาเชิญชวนนะคะหรือว่าสิออกมาโพสต์ในลักษณะแบบนี้น้องอุ๋งอิ๋งโพสต์ว่าจังไดนะคะน้องได้มีการลงรูปนะคะลงรูป ลงรูปงานวันนี้พี่น้องนะคะสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้ไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านธาตุพี่น้องตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้มีการลงรูปนี้ละกะลงรูปน้องอุ๋งอิ๋งเองนะคะซึ่งว่ากันว่ารูปนี้น้องน่ารักแห้งนะคะมาในชุดสีชมพูนะคะแล้วก็น้องก็ยังได้มีการใส่แคปชั่นนะคะว่ามือแรงพ่อพ่อแม่แม่ทางสุรินทร์สิมาให้กำลังใจหล่าบ่น้อจ้าพะนะพี่น้องเป็นจังไดบัดนี้นะคะเมื่ออุ๋งอิ๋งได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้ เอฟ ซี แฟนคลับคิดว่าอย่างไรกันบ้างนะคะโดนโดนเทียอุ๋งอิ๋งสิออกมาโพสต์แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่ล่ะพ่อน้องอุ๋งอิ๋งได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้นะคะว่า เอฟ ซี แฟนคลับทางจังหวัดสุรินทร์สิมาให้กำลังใจหลาบ่นอจ้าเป็นจังไดบัดนี้พี่น้องนะคะ มาเบิ่งความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะว่ามีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างนะคะนี่พูดนี้นะคะว่าส่งกำลังใจไปให้หลาอุ๋งอิ๋งนะคะ รอวันที่สองที่ขอนแก่นครับนะคะส่งใจไปแทนจ้านะคะนี่ผู้นี้นะคะส่งกำลังใจผ่านหน้าจอครับอีหลานะคะกำลังใจอีหลาเด้อลูกสาวนะคะให้กำลังใจลูกหลานหน่อยเด้อครับนะคะเป็นกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับนะคะ มื้อนี้นะคะมาปูสาดทาแล้วพนะพี่น้องอ้าวนะคะเชื่อว่ามื้อนี้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนต้องเดินทางไปส่งกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างล้นหลามอย่างแน่นอนเมื่ออุ๋งอิ๋งได้มีการออกมาโพสต์ขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่ามื้อนี้ก็สิได้ใส่คำว่าอะหยะคือเก่านั่นล่ะพี่น้องนะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะว่ากันว่ามีคิวการคิวงานทุกวันจริงๆนะคะก็บ่รู้พี่น้องนะคะว่า ทางด้านบอสโจผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเป็นหยังเพิ่นคือเก่งโซเชียลได้ขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะเรียกได้ว่าการตลาดดีนะคะมือหนึ่งมือหนึ่งนี่โพสต์ดูแห้งพี่น้องโพสต์ดีอีหลีนะคะเรียกได้ว่าเป็นการกระจายกระแสเนาะพี่น้องเนาะให้สำหรับวงให้สำหรับองค์กรนะคะพ่อบอสโจเพิ่นขยันโพสต์แบบนี้เฮ็ดให้เปิดการมองเห็นนะคะเฮ็ดให้มี เอฟ ซี แฟนคลับได้เห็นการเคลื่อนไหวของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะว่ามือหนึ่งมือหนึ่งไปไสแน่มือหนึ่งมือหนึ่งเฮ็ดอีหยังแน่นะคะแต่ละความเคลื่อนไหวของวงนะคะเป็นอย่างไรบ้างเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็อยากรู้แล้วบอสโจก็เลยนี่ล่ะได้โพสต์ลงนะคะให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งได้รู้กันนะคะนี่ล่ะพี่น้องนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ อย่าลืมเดินทางไปส่งกำลังใจนะคะสำหรับ เอฟ ซี นะคะทางจังหวัดสุรินทร์เนาะพี่น้องเนาะนะคะว่ากันว่ามื้อนี้กะวันที่ยี่สิบแปดแล้วพี่น้องมื้ออื่นกะวันที่ยี่สิบเก้านะคะสำหรับ สำหรับเดือนนี้มียี่สิบเก้าวันพี่น้องนะคะใกล้แล้วพี่น้องใกล้จะวันที่หนึ่งแล้วเนาะเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันตั้งหน้าตั้งตารอคอยตัวเลขกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะว่าจะมีตัวเลขอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับน้องนะคะก่อนหน้านี้แอดมินก็ได้เว้าไปแล้วคลิปนึงนะคะก็ได้เว้าถึงบ้านเลขที่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องนะคะสำหรับทาง ช่อง นายชาแนล สร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยล่ะพี่น้องเพิ่นได้มีการทำคลิปลงแล้วก็ได้มีการเว้าถึงบ้านเลขที่บ้านหลังใหม่ของอุ๋งอิ๋งนะคะ ว่ามีตัวเลขใดแน่เนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะสิมาบอกให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังอีกรอบนึงนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามมากๆพี่น้องนะคะงามอีหลีเจอว่าหลายคนนะคะคันได้ฟังแล้วก็คือสิจดไว้แล้วล่ะพี่น้องนะคะสำหรับตัวเลขบ้านเลขที่ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องนะคะกะ หนึ่งเก้าเก้า นะคะก็ถือว่าสวยงามมากๆนะคะมีตั้งแต่เลขเก้านะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันว่าขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ให้มีเงินทองไหลเข้าบ้านน้องหลายๆนะคะสำหรับเรื่องที่บ่ดีเรื่องที่ผ่านมานะคะก็ขอให้มันเบิดไปนะคะแล้วก็ขอให้มีตั้งแต่สิ่งดีๆเข้าไปในบ้านของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะซึ่งสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ตอนนี้ก็ว่ากันว่าสวยงามมากพี่น้องนะคะใกล้จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วนะคะ เหลือซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้อเครื่องเข้ามาภายในบ้านพี่น้องนะคะกะนี่แหละก็ถือว่าด้วยน้ำพักน้ำแรงของน้องอุ๋งอิ๋งเองนะคะอายุเพียงแค่นี้แต่ ตอนนี้มีทั้งบ้านแล้วก็มีทั้งรถแล้วนะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะกะ พากัน support สนับสนุนน้องตลอดนะคะถ้าไม่มี เอฟ ซี แฟนคลับนะคะก็จะไม่มีอุ๋งอิ๋งในวันนี้เนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่า เอฟ ซี นี่ถือว่าเป็นพลังนะคะเป็นพลัง ให้อุ๋งอิ๋งนะคะได้ แต่ละมือแต่ละมือนี้นะคะให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยมีกำลังใจในการเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับก็สิเป็นพลังใจให้สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งก็สิเป็นพลังใจให้สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับคือกันนะคะนะพี่น้องสำหรับนะคะน้องอุ๋งอิ๋งนะคะตอนนี้อายุอายุสิบเจ็ดปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะอายุสิบเจ็ดปีแล้วนะคะก็เหลือเวลาอีกอ่าบ่โดนพี่น้องก็สิวันเกิดน้องแล้วนะคะก็สิวันเกิดน้องแล้วนะคะสำหรับ สำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกสิปิดฤดูกาลนะคะในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนพี่น้องนะคะกะเหลือเวลาอีกบ่โดนเวลาผ่านไปเร็วมากเชื่อว่ามือนั้น เอฟ ซี แฟนคลับจะเต็มอย่างแน่นอนนะคะสำหรับ มาลัยนะคะให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ต้องมารอเบิ่งนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะนั่นละพี่น้องนะสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาบอกสู่พี่น้องฟังสนิทสะก่อนเนาะค่ะก็สวัสดีค่ะ